สวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้อง แสงอาจจะเข้ามาตังหลังหน้อยนึงนะ วันนี้มากิ๋นแก๋งบ่าแตงใส่ป๋าดุกเจ้า กิ๋นข้าวตวยกั๋นป้อแม่ปี้น้อง บ่ได้ปะกั๋นเมินแล้วเนาะ บ่ได้ทำคลิป เหมาะ อยากกิ๋นหลายวันละ แก๋งบ่าแตง ลำ ใส่ก้อมก่อ หรือผักอีตู่ ใส่ปลาดุก แก๋งบ่าแตงซั่ง มันจะเป๋นลายๆ ลายๆ เป๋นขีด เป๋นขีดนะเจ้า มันบ่ใจ้บ่าแตงตี้เฮามากับน้ำพริก อันนี้ก็กับน้ำพริกได้ แต่ส่วนมากเขาจะเอามาแก๋งนะเจ้า แต่บ่าแตงเนี่ย กิ๋นกับน้ำพริกกบ น้ำพริกป๋าจะลำ แต่มาแก๋งนี่มันจึงเหมาะ หวานจวกๆ หวานขนาดป้อแม่ปี้น้อง บ่ได้กิ๋นข้าวกับแก๋งเมินแล้วเจ้า บ่ค่อยสบาย วันนี้ได้ฤกษ์ได้ยาม มาปะปี้น้อง เหมาะขนาดเลยป้อแม่ปี้น้องเหย มา ใผบ่ได้กิ๋นข้าวเตื้อมา เอากับข้าวมากิ๋นตวยกั๋นเจ้า เหมาะ กับข้าวเมืองๆ ของตางเหนือเจ้า อร่อย ต้องบอกว่าลำแต๊ๆ ลำแต๊ๆ ของตางเหนือก็คือ อร่อยขนาด แสงมันบ่ได้นะเจ้า วันนี้เปิดไฟ ตัดคลิปไปเนี่ยบ่จ่าง ข้าวนึ่งนะเจ้า ซื้อเอา บ่ได้นึ่งคนเดียว เพราะบ่ได้กิ๋นข้าวเยอะแล้ว ถ้าเฮานึ่งอะมันเหลือจะเสียดาย น้ำมันเหมาะขนาด แม่เจ้านางบ่ค่อยกิ๋นตี๋นป๋า ชอบกิ๋นแต่แบบเบี้ยแล้ว ตี๋นป๋าบ่ค่อยมักเต้าใด แต่ก็กิ๋นได้ ใส่หื้อมันแบบ หื้อมันครบวงจร ใส่ตะไคร้ตวยนะเนี่ย หัวตะไคร้ อีสานเปิ้นฮ้องหัวจิ้งไคร้ บ้านเฮาฮ้องหัวจะไคร้ คนไทยภาคกลางฮ้องตะไคร้เนาะ แมวก็มาขอ ขอป๋า อร่อยแซ่บ ปกติน้ำหนักลงไป 15 กิโล เป๋นลำไส้อักเสบ กิ๋นข้าวบ่ลำ แล้วก็กิ๋นเผ็ดบ่ได้ ขออนุญาตกิ๋นน้ำเน่อ ลำขนาดเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง กิ๋นได้แค่เอี้ยแล้ว มันตึกเต้าเอี้ย มันกิ๋นได้บ่เยอะ กระเพาะมันหดตั๋วเหลือแค่เอี้ยแล้ว จากใหญ่ๆ จะอี้นะ หดตั๋ว กิ๋นข้าวได้น้อยเดียวอิ่มละ พบกั๋นใหม่ในคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า